รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รักประเทศไทย
รักในหลวง อย่าหวงความดี
อย่าหวงความดี
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
เริ่มต้นได้เดี๋ยวนี้ทำความดีให้สังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีวันนี้ ให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสรู้จักกับนักธุรกิจสตรี ภูธร นะครับมาจากปากใต้ นะแต่การมากรุงเทพครั้งนี้เนี่ยต่างจากการมากรุงเทพครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ได้มีโอกาสเข้ารายละเอียดกัน แต่ว่าที่เชิญมาในวันนี้เนื่องจากว่า เรื่องราววิถีชีวิต ของ คนที่สู้ชีวิตแต่ละคนเนี่ยก็มีความหลากหลาย แต่สำหรับบุคคลท่านนี้ ก็ถือว่า ดิ้นนะชีวิตยากลำบากตั้งแต่เด็กแต่ดิ้นจนกระทั่งสามารถยืนหยัดอยู่บนลำแข้งลำขาแล้วก็สามารถมีกิจการที่มีงานให้กับผู้คนเนี่ยได้ทำได้ แต่ที่เชิญมาในวันนี้เนื่องจากว่าธุรกิจภาคใต้เคยรุ่งเรืองเฟื่องฟูโดยเฉพาะที่หาดใหญ่ แต่หลังจากภาวะโควิดหลังจากหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น นะครับเหตุ สถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรบ้างต่อทั้งนักธุรกิจทั้งต่อชาวบ้าน นะครับเราก็จะได้มีโอกาสได้ยินเรื่องราวของเมืองหลักทางภาคใต้กัน ด้วยเช่นเดียวกันเมืองหนึ่งถือว่าหาดใหญ่นะครับวันนี้เดินทางมาจากหาดใหญ่เลยทีเดียวเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จท่านหนึ่งในชีวิตนะครับเรียกว่าจากติดลบศูนย์มาก็ว่าได้ กรุณาให้เกียรติแก่รายการวันนี้บินมาจากหาดใหญ่เลยนะครับก็ขอต้อนรับคุณสุคนธนาถจันทวงศ์หรือว่าคุณสุสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณนะครับที่ อุตส่าห์เดินทางไกลมาจากหาดใหญ่เลยนะครับทราบว่าตอนเด็กๆนี่ได้ทุนเรียนดีและได้รางวัลด้วยแต่ว่าเงินรางวัลเนี่ยปกติแล้วถ้าคนให้เงินรางวัลบางคนก็ให้พ่อแม่
ค่ะ
บางคนก็เอาไปซื้อของที่ตัวเองชอบแต่จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าได้เงินรางวัลเรียนดีมาแล้วเอาไปต่อยอดเนี่ยทำอะไรน่าสนใจมากจากตั้งแต่วัยเด็กตอนนั้นวัยอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่ป สี่ ค่ะ
ครับ
อาจารย์ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุนทรสุขเล็กนะคะ
ครับ
ตอนนั้นคือสุเป็นเด็กเรียนดี และทีนี้อาจารย์ก็พาไปสอบชิงทุนการศึกษาของเปาบุ้นจิ้นยี่ห้อของผงซักฟอกอะค่ะ
อ่า
และทีนี้ก็เขาภาคใต้เนี่ยเขา รับทั้งหมดห้าสิบคน
ครับ
สุก็ติดหนึ่งในในห้าสิบ
หนึ่งในห้าสิบ
ในในภาคใต้ทั้งหมด
อ่าครับ
และทีนี้เขาก็ให้ ได้ได้ทุนมาห้าร้อยบาทให้ไปรับที่โรงเรียนมหาวชิราวุธ
ทุนห้าร้อยบาท
ค่ะ
ไปรับที่มหาวชิราวุธ
ค่ะ
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
ตั้งแต่อายุป สี่อะค่ะป สี่ที่ประมาณปี
ป สี่ก็ประมาณนักสิบห้าปี
ยี่
<laughs> โอเค
<laughs> ปีปีปีสองหนึ่งสองสองประมาณนั้นจำไม่ได้มันนานมากจนไม่อยากจะย้อนหลังไปแล้ว
อ๋อ โอ ครับแล้วเอาเงินห้าร้อยบาทที่เขาให้เนี่ยไปทำอะไร
อืม
ปล่อยดอก
<laughs> จริงๆนะคะพี่ดอนพูดถูกเลย
<laughs> เหรอ
ค่ะพูดถูกเลยตอนนั้นเป็นเด็กคือเราไปโรงเรียนเนี่ยสูได้วันหนึ่งยี่สิบห้าสตังค์ห้าสิบสตังค์ไปโรงเรียนบางวันก็ไม่มี
อ่า ครับ
และทีนี้พอได้ทุนการศึกษามาห้าร้อยบาทพอดีคนข้างบ้านน่ะเขาขายขนมเขาบอกว่าเออ
อ่า
ถ้ามีตังค์นั้นมาให้เขากู้เขาจะให้ดอกร้อยละห้าบาท
อ่า
แล้วก็ถูกคิดถูกคิดแล้วว่า ในเอ่อห้าร้อยเนี่ยถ้าห้าบาทเนี่ยถูกได้ยี่สิบห้าบาท
อ่า
ต่อเดือนถูกคิดว่าถูกได้เยอะมาก
อ่า
และทีนี้สุก็ให้เขาไปสมมุติว่าวันนี้เขา ยืมวันที่ห้า
อ่า
พอเช้าวันที่ห้าของอีกเดือนหนึ่งสุไปนั่งคอยหน้าบ้านแล้วเพื่อไปรับดอกเบี้ย
อ่า ครับ อืม แสดงว่าเริ่ม มองเห็นช่องทางตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ค่ะ
เริ่มอันตรายตั้งแต่เด็กๆแล้วเนี่ยนะ
<laughs>
<laughs> ทีนี้ย้อนนิดนึงถามว่า
ค่ะ
อ่าคุณพ่อเนี่ย อ่าคุณแม่เนี่ยอาชีพอะไร
เอ่อทำทำนาทำไร่
ทำนาทำไร่
แต่ฟังแล้วดูดีนะคะ
ครับ
ว่าทำนาทำไร่เหมือนกับว่ามีสวนยางเยอะมีที่นาอะไรเยอะที่จริงไม่มีแค่สองไร่ลูกห้าคน
อ่า ลูกห้าคน
ลูกห้าคนมีที่นาแค่สองสองแปลงอะค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมครับ
อ่าสุไม่มีพ่อตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเดือนนะคะ
หมายความว่าคุณพ่อเสีย
ค่ะ
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเดือน
ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดเดือนค่ะ
แล้วใครเลี้ยงมา
แม่กับพี่กับพี่ๆค่ะ
แม่ แม่กับพี่ ลำพังเลย
ค่ะแต่ขอบอกนิดนึงนะคะ
นะครับ
อ่าพี่เนี่ยความที่ว่า ร่ำรวยมากอะนะที่บ้านความที่ฐานะร่ำรวยมากแม่ต้องเอาลูกไปฝากบ้านคนนู้นคนหนึ่ง
อ่า
บ้านคนนี้คน
ร่ำรวยในที่นี้คือพูดให้มันมีความรู้สึกว่า
<laughs> ภูมิใจในความ
ภูมิใจนะ
<laughs>
จิตใจร่ำรวยมาก
ใช่ร่ำรวยมาก
ก็คือลำบากถึงขนาดที่ต้องเอาลูกไปฝากคนอื่นไว้เพราะเลี้ยงไม่ไหว
ฝาก ใช่ ใช่แม่ต้องเอาไปฝากบ้านนู้นคนหนึ่งบ้านนี้คนหนึ่งบ้านนี้คนหนึ่งเพื่อที่จะให้ลูกได้มีกิน
ครับ อ่า อ่า
ได้มีกินแล้วก็แบบไปทำงานให้กับเขา
อ่า
แล้วก็แลกข้าวกิน
ที่เอาไปฝากไว้นี่ไม่ใช่กระจายความเสี่ยงนะ
<laughs> กระกระจายความลำบาก
โอเคแล้วเอาละตรงนั้นเอ่อเพราะว่าตั้งแต่เด็กพ่อก็ไม่มีก็สู้แม่ก็ลำบากหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
จึงทำให้สู่นี่คิด ได้ทุนมาตั้งแต่ตอนนั้นก็ปล่อยดอกโดยที่ไม่คิดว่ามันจะ ห้าบาทตอนนั้นมันจะเหมือนกับดอกร้อยละสามสิบปัจจุบันหรือไม่ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
ใช่ไหม อ่ะแล้วได้ผลตอบแทนมาเท่าไหร่
เดือนละยี่สิบห้าบาท
เดือนละยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
ก็เลยทำให้ดำรงชีพอยู่ได้
ค่ะ
จากจุดนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามาเรียนมัธยมแล้วเนี่ยต้องหางานทำแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะทำอะไร
พอตอนนั้นพออยู่มัธยมมหนึ่งถึงมสามนะคะ
อ่า
ก็พอช่วงปิดเทอมอะค่ะ
ครับ
ช่วงปิดเทอมสุต้องไปขายปอเปี๊ยะสูตรตื่นสูตรทำงานตื่นตั้งแต่ตีสามตอนหัวรุ่ง
ไปรับจ้างขายขนม
ไปรับ เออไปช่วยเขาแกะปูแกะกุ้งทำทุกอย่างหั่นหมูหั่นอะไรทำทุกอย่างที่ว่าเขาทำขนมอะค่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับ
และทีนี้เอ่อนู่นนั้นเลิกก็ประมาณสามทุ่ม
อ่า
สามทุ่มได้
รับจ้างเขาให้วันหนึ่งเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเหมือนกันแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำอะไรอีก
ตอนตอน
ครับหารายได้อะหารายได้
หารายได้ตอนนั้นก็ไม่ก็เรียนหนังสือช่วง
ก็เรียนหนังสือนั้น
เพราะว่ามันมันมีทำได้เฉพาะช่วงปิดเทอม
อ๋อโอเค
ค่ะ
แล้วจบม หก แล้วเข้ากรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าไปขายเสื้อผ้าอะไรยังไงต่อ
อ๋อไม่ตอนอันนี้พูดถึงตอนมสาม
อ่า
ตัวตอนมสี่ห้าหกพอจบปั๊บเนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไร
อ่า อ่า
ทีนี้สุก็ ไปสมัครเป็นครูพี่เลี้ยง
อ่า
ที่โรงเรียนเอกชน
อ่า
เอ่อสอนได้อยู่ประมาณสามเดือน
ครับ
ดูแล้วว่าไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
สอนสามเดือนเนี่ยไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราเพราะเราต้องการเงินเดือนมากกว่านี้หรือว่าเพราะเราไม่ชอบงานนี้
เอ่อมันมันหลายอย่างมันมีความรู้สึกว่าเราไม่ถนัด
อ่า
อันที่หนึ่งไม่ถนัดอันที่สองเงินเดือนก็น้อยมาก
ครับ
แล้วทีนี้คิดว่าจะเลี้ยงตัวเองก็ไม่พอ
อ่า
เลี้ยงแม่ก็ไม่ได้จะซื้อเครื่องสำอางก็ยังคิดว่าคงไม่มีโอกาสเป็นเช่นนั้นแน่นอนก็เลยแบบว่าคิดว่าเราไปทำงานอย่างอื่นที่เราสามารถเนี่ยอนาคตเราสามารถประกอบอาชีพเองได้
อ่า อ่ะทำอะไรต่อ
ก็ไปสมัครเป็นเด็กขายผ้าที่ตลาดสด
ตลาดสดหาดใหญ่ที่หอนาฬิกาเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า
แล้วตอนตอนเด็กๆนี้มีคนรู้สึกว่าสุเป็นคนหน้าตาดีหรือเปล่า
ก็ประมาณหนึ่งก็ประมาณหนึ่งตามประสาเด็กๆสมัยนั้น
ประมาณหนึ่ง อ่าอ้าวทีนี้ไปขายผ้าขายอะไรแถวตลาดสด
<laughs> ตลาดสดค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ก็ทีนี้พอไปขายที่ตลาดสดเนี่ย เอ่อเจ้าของร้านเขาทะเลาะกันเขาเลิกกันเจ้า
อ่า สามีภรรยาเลิกกัน
เลิกกันค่ะ
เพราะว่าสามี
ไม่คือเขาเขาตรงนั้นสุก็ไม่ทราบในเรื่องส่วนลึกของไม่ทราบส่วนลึกของเขาพอว่าเขาเลิกกันเขาก็ปิดกิจการทีนี้
มา อ๋อไม่ทราบ อ่า อ๋อหมายความว่าเขาพอสุไปช่วยขายของเนี่ยเจ้าของบ้านก็เจ้าของร้านเลยทะเลาะกันเลย
ไม่เขาอาจจะมี เรื่องกันมาก่อนแต่เราไม่ทราบในจุดจุดนั้นแต่ทีนี้เขาก็เลิกกิจการแล้วทีนี้ก็ไปหางานใหม่ทำ
อ๋อ อืมอืม อ่า
ก็ไปขายไปไปเป็นเด็กหน้าร้านเหมือนเดิม
อ่า
ไปเป็นเด็กหน้าร้านเหมือนเดิมที่ตรงนั้นก็สายสาม
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นห้างโอเดียนช้อปปิ้งมอลล์ไปแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็สรุปว่าตั้งแต่เริ่มปล่อยดอกตั้งแต่ตอนเด็กๆมาเริ่มรับจ้างขายของ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วมา คิดว่า แบบนี้ อยู่ที่โน่นก็มันไม่มีอนาคต
ค่ะ
มาอีกที่นี่นึกว่าตั้งใจดีก็ผัวเมียเขาก็เลิกกันงานเราก็ตกงานไปด้วย
ค่ะ
เปิดกิจการเองดีวะประมาณนั้นหรือเปล่า
ไม่ค่ะมันมันมันยังมีเรื่องอีกนิดนึง
อ่า
คือพอว่ามาอยู่ที่สายสาม ทีนี้
สายสามคือถนนนิพัฒน์อุทิศสาม
สามใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้มาอยู่กับมาเป็นเป็นเด็กหน้าร้านเหมือนเดิม
อ่า ครับ
และทีนี้ตอนที่ตอนนั้นก็ยังลำบากอยู่เพราะเรายังไม่มีงานทำที่อะไรที่มากมายถูกไหมคะ
ครับ
และทีนี้พาจะพาข้าวเปล่าเนี่ยวันละกล่องทุกวันไปซื้อลูกชิ้นหนึ่งไม้
อืม อ่า ครับ
ในหนึ่งไม้มันจะมีสี่ลูก
อืม
มื้อเที่ยงเนี่ยสุจะกินสองลูก
ครับ
มื้อบ่ายช่วงบ่ายเนี่ยก่อนกลับบ้านเนี่ยมันหิวเราก็กินอีกสองลูก
อืม ครับ อ่า
ทีเนี้ยเท่าแก่ผู้ชายอ่ะเขาจะมาเห็นว่าเรากินอยู่แบบเนี้ยทุกวัน
อ่า อ่า
แล้วทีนี้พอเขามาเห็นปั๊บเขาก็เขาสงสารเขาก็เอากับข้าวที่บ้านมาฝากบ้าง
อ่า อ่า
เอ่อเอาอนุมาให้ทานบ้างอันนี้มาให้บ้าง
อ่า
และทีนี้สุก็ ดีใจอะนะเรารู้สึกว่าเขาเมตตาว่าเออคิดว่าน่าจะอยู่ได้นานถ้าอยู่แบบนี้
ครับ อืม
แต่พอเราไม่มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิด
อืม
เท่าแก่ผู้หญิงอะเห็น
อ๋อ
ว่าผู้ว่าว่าผู้ชายว่าเท่าแก่ผู้ชายอะเอา
แอบมา
เอาเอาของมาให้กิน
แสดงน้ำใจมากเกินไป
ค่ะประมาณ
มันบาดใจเหลือเกินอ่า
<laughs> ก็เลยแบบว่าพูดกันแนะกันแหนทุกวันบางทีบางทียืนเฉยๆก็เที่ยวด่านู่นด่านี่สัว
อ่า อ่า
เริ่มเริ่มเกิดความเครียดละ
เริ่มเกิดความเครียดเพราะว่าได้ยินเสียงบอกว่าไอ้เลยดีไอ้เลยกับมันนักนะปันนี่ไปอยู่กับมันซะเลยประมาณนั้นหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> ไม่ไม่เชิงแต่คือพูดแบบ แบบ กระแนะกระแหน
พูดให้เราไม่มีความสุขว่างั้นเถอะ
มีความ อ่าใช่ใช่
อ่ะช่างมันต่อ
แล้วก็ทีนี้ พอพูดอย่างนี้ปั๊บบังเอิญสู่เห็นข้างร้านนะคะ
อ่า
มันเป็น ร้านมันเป็นโชว์รูมที่เขาขายสินค้าแบรนด์เนมสมัยนั้นมันเป็นยี่ห้อเมล
ครับ อ่า
ไม่ทราบว่าคุณดอนทันไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ยี่ห้อนานมากค่ะยี่ห้อเมลทีนี้ก็
ครับ
คือเดินไปเพื่อเขาจะให้เขาเห็นเราแล้วเพื่อที่เขาจะให้เขาชวนเราเข้าไปทำงานด้วย
ไปทำงานเพราะอึดอัดที่หนึ่ง
ใช่
ก็เลยไปหาแมวมองอีกที่หนึ่งอ่าครับ
ที่หนึ่งประมาณนั้น เดินไปเดินเดินอยู่ประมาณสามครั้ง
สามครั้ง
พอครั้งที่สามไปเจอ ไปเจอเซลล์ของบริษัท
อ่า
เป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
อ่า
คุณภาวนากับคุณพอเจต
อ่า
และทีนี้คุณภาวนาเนี่ยเขาจะเป็นเซลล์ของเมลยืดเขาจะแยกเป็นแบรนด์กันอีก
ครับ อ่า
คุณพอเจตจะเป็นของเมลยีน
อ่า
แล้วคุณพอเจตบอกว่าเออเด็กนี้หน้าตาดีบุคลิกดีน่าจะให้ขายยีน
อ่า
ทีนี้รู้
ขายกางเกงยีนเสื้อยีน
ค่ะขายกางเกงยีนเสื้อยีน
อ่า
ทีนี้รู้สึกดีใจมากเลยตรงกับที่เราต้องการ
อ่า อ่า
แต่ทีนี้ เซลล์ผู้หญิงอ่ะ
อ่า
แกบอกว่าไม่ได้เด็กคนนี้หน้าตาดีฉันเอาฉันจะเอาไปล่อมาเลย
เอาไปอะไรนะ
เอาไปล่อมาเล
ล่อมาเล
ล่อมาเลหมายถึงความหมายของ
เพื่อไปให้พวกมาเลเห็นความงามของหญิงไทยจะได้มาเที่ยวหาดใหญ่บ่อย
ประมันมันประมาณว่าถ้า หน้าคนหน้าตาดีเนี่ยสมมติว่าคนหน้าตาดีบุคลิกดีเวลาไปเชียร์สินค้าเนี่ย
ๆอ่า อ๋อ
จะทำให้มาเลเนี่ยพวกมาเลสิงคโปร์เนี่ย
อืม
ชวนเชื่อว่างั้นเถอะชวนซื้อแล้วจะจะได้สร้างยอดให้เขาได้
อ๋อครับอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อแหมพูดซะ
<laughs> นั่นแหละแกบอกว่า
ทำให้เข้าใจผิด
<laughs> ไปล่อมาเล
ครับท่านผู้ชมครับก็จริงๆแล้ว บุคคลท่านนี้ที่ผมเชิญมาเนี่ยบางคนก็เอ๊ะ เขาไม่ได้เป็นดาราเขาไม่ได้มีชื่อเสียงทางสังคมอะไรทำไมผมเชิญมา จริงๆแล้วคนจำนวนมากที่กำลังลำบากกำลังท้อแท้ นะครับชีวิตบางคนเนี่ยเหงานะครับหาทางออกไม่ได้เนี่ยคิดสั้นไปเลย แต่ว่าแบบอย่างที่ดีของคุณสุเนี่ยในการสู้ชีวิตเนี่ย นะครับเขา ไต่เต้าเนี่ยไปลำดับถัดไปเนี่ยเป็นยังไง แล้ว สำคัญมากจนถึงขนาดที่ผมต้องเชิญมาออกรายการนี้ นะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
เทปโก้ ปั๊มน้ำบ้าน คุณภาพสูงสุดในปัจจุบัน แข็งแรงทนทาน ปลอดสนิมนานปี ใช้ดี บำรุงรักษาง่าย
วันนี้นะครับผมตั้งใจเลยจะสร้างโรงพยาบาลที่นอกจากรักษาคนได้แล้วจะต้องสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยคนไทยด้วยตัวเอง เลยสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกที่เป็น โรงพยาบาลเพื่อการรักษาและสร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ครบวงจรขึ้นที่พระจอมเกล้าลาดกระบังวันนี้ขอเชิญทุกท่านบริจาค
ครับ
ให้โรงพยาบาลเพื่อคนไทยไว้ดูแลท่านนะครับ
กระบี่ รีสอร์ท
เพื่อนเรียนอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ตำนานแห่งการเรียนปริญญาตรีจากที่บ้านเพียง สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี ด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี มีผลงานช่วยเพื่อนให้สำเร็จเป็นรัฐศาสตร์บัณฑิตกว่า สองพัน คนทั่วประเทศ พิเศษสำหรับข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เพื่อนเรียนเปิดโอกาสให้สามารถเรียนได้ฟรี
จากจุดเริ่มต้นปณิธานก่อตั้งบริษัทไอยรา ส่งเสริมคุณค่างานวิจัยไทย แบ่งปันโอกาสสู่สังคม สร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้ สร้างสังคมแห่งคุณค่า สร้างแบรนด์สีขาว We Care We Share We Grow.
ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับคุณสุคนธนาถจันทวงศ์เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่หาดใหญ่นะครับถือว่าประสบความสำเร็จที่หาดใหญ่ นะแต่ว่าด้วยสภาวะ ของโควิดด้วยสภาวะวิกฤตต่างๆหลายด้านที่เกิดขึ้นทั่วโลกและเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา นะครับก็มีบ้างที่สะดุดหรือว่าเพลี่ยงพล้ำ แต่ว่าก็เป็นเรื่องธรรมดานักสู้ก็ไม่ย่อท้ออยู่แล้วแต่ว่าความเป็นมาว่ามายังไงไต่เต้ามายังไงชีวิตก็ลำบากมาตั้งแต่เด็กอาจจะดูเหมือนพื้นๆนะครับแต่มันมีเหตุการณ์ระทึกใจอะไรหลายอย่างในชีวิตกว่าจะผ่านพ้นมาได้ผมถือว่าก็เป็นแบบอย่างของนักสู้ที่ดีซึ่งสู้มาตัวคนเดียวโดยลำพังนะครับ มาถึงจุดที่เรียกว่า อยู่ร้านขายเสื้อผ้า
ค่ะ
อีกร้านหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าทำให้คนในบ้านไม่ค่อยจะสบอารมณ์เท่าไหร่
ค่ะ
เนื่องจากว่าสามี
ค่ะ
ของเฒ่าแก่เนี่ย
ค่ะ
สามีของอาซ้อเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เมตตาเราเป็นพิเศษเห็นว่าเราลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะก็เลยทำให้ชีวิตเราลำบาก
ค่ะ
แล้วก็ไปเดินสองสามรอบสองสามรอบไม่รู้ว่าวันหนึ่งสามรอบหรือว่าสามวันวันละรอบก็ช่างเถอะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะคนนี้น่าจะเป็นขายชุดยีนดีกว่า
ค่ะ
หรือว่าน่าจะพาไปเป็น เหมือนกับพรีเซนเตอร์เพื่อจะดึงดูดแขกมาเลแขกสิงคโปร์ให้ซื้อของมากกว่าเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าล่อมาเลเมื่อสักครู่เนี่ยไม่ใช่ไปลุมกินโต๊ะหรือไปให้คิดอย่างอื่น
อ่า ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็น
เชิญชวน
อ่าเป็นพรีเซนเตอร์ว่าแล้วกันนะ
อ่า
ดึงดูด
ค่ะ
ให้ลูกค้า
ค่ะ
นะครับมาซื้อสินค้าอ้าว
ค่ะใช่
ต่อยังไงต่อ
แล้วทีนี้พอเข้าไปทำอยู่ที่บริษัทนี้นะคะ
ครับ
ตอนนั้นไม่รู้ว่า บริษัทนี้เป็นของใครใครเป็นผู้บริหารใครเป็นผู้จัดการนู่นนั่นนั่น
อ่าไม่ได้สนใจขอให้รับเราต้องเข้าทำงาน
ไม่ได้สนใจ ขอให้ขอให้รับเราเท่านั้น
อ่า
พอเข้าไปปั๊บเพิ่งมารู้ว่าที่เนี่ย
อ่า
ผู้ระดับผู้บริหารมีคุณคุณพินโยทองเจือ
อ่า
คุณพีททองเจือ
อ่า
และก็คุณเผ่าทองทองเจือ
อ่า
และก็คุณ วรวุฒิตันตันวิสุทธ์
ครับ
ซึ่งตอนนี้คุณวรวุฒิตันวิสุทธ์เนี่ยเป็นเจ้าของลีการ์เด้นนะคะที่หาดใหญ่อะค่ะเป็นเจ้าของโอเดียน
อ่า ครับอ๋อเจ้าของโรงแรมเรการ์เด้น
ค่ะ
ครับ
คนนี้เป็นไอดอลของสุเลย
อ๋อเราเห็นแบบอย่างแล้ว
ใช่ค่ะ
เกิดแรงบันดาลใจ
ใช่ค่ะ
เมื่อเราเห็นเฒ่าแก่เห็นคนซึ่งเป็นนักธุรกิจ
ใช่แต่
ก็เลยอยากเป็นนักธุรกิจบ้าง
แต่คุณวรวุฒินี่สุจะแบบ เป็นไอดอลสุมาตั้งแต่
ก็โอเค
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ที่ว่าสุเริ่มเข้าทำงานเพราะว่าคุณเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะคุณดอน
อ่า อ่า
คุณดอนเชื่อไหมว่าคุณถามว่าที่ว่าดูเป็นไอดอลเราเป็นพนักงานท่านเดินเข้ามาหาเรานะท่านมาถึงหวัดดีเราก่อน
อ่า อ่า
เราหวัดดียังไม่ทันเลย
อ่า
มาถึงสุว่าอุ้ยระดับนี้เขามายกมือไหว้เรา
อ่า เขาเรียกว่านักธุรกิจที่ฉลาดเอาละครับเขาถ่อมตัวถ่อมใจมากทีนี้ต่อยังไงต่อ
ค่ะ ใช่ ใช่ ทีนี้พอสุเข้ามาทำงานที่นี่ ก็อยู่กับเขาได้ประมาณห้าปี
งานนี้ให้ทำอะไรบ้าง
ก็ขายเสื้อผ้าค่ะยี่ห้อเมลนี่แหละค่ะ
อ่า โอเคยี่ห้อเมล
แล้วก็ยี่ห้อเมลแล้วก็ทีนี้สุก็ได้พนักงานดีเด่น
อืม อ่า
ก็ได้รับโล่รางวัลอะไร
อยู่ที่นี่กี่ปีครับ
อยู่ห้าปี
โอเคอยู่ที่นี่ห้าปีหลังจากนั้นทำอะไรต่อ
พอทีนี้พอเริ่มห้าปีเนี่ย เริ่มมีความคิดแล้วล่ะ
อ่า
ว่า
เอ้าเป็นเจ้าของกิจการละ
นะเรา อ่ะ
อ่า เป็นเจ้าของกิจการเปิดบริษัทเองเนื่องจากเวลาเรามีจำกัด
ใช่ ค่ะ
นะครับ เริ่มเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหม
ค่ะ
เปิดบริษัทอะไร
ทำตอนแรกก็ขายเสื้อผ้าก่อน
อ่า
ตอนนั้นคือสุเพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆทีนี้สุ หุ้นกับเพื่อนโดนเพื่อนโกงเหลือเงินแค่สามหมื่นบาท
อ่า อ่า อ่า
เหลือเงินแค่สามหมื่นบาททีนี้สุ ก็รู้จักกับผู้จัดการของห้างแต่ละห้างทีนี้สุก็ขอมาลงที่ในกระบะที่เขาจัดรายการสินค้าลดราคาค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ลงทุนในทำธุรกิจได้เท่าที่ได้
ใช่ค่ะ
อ่า
อ่า สุมารถไฟชั้นสามเพราะไม่มีตังค์
อ่า
สุเอากระดาษหนังสือพิมพ์อะค่ะ
อ่าปูนอน
ปูนอนที่หน้าห้องน้ำค่ะปูนอนหน้าห้องน้ำเลยเป็นผู้หญิงแล้วมาปูนอนอยู่หน้าห้องน้ำทำอยู่แบบเนี้ย
ก็เหมือนกับยุคหลายๆคน นะ อ่า ครับ เรียกว่าทำทุกอย่าง
ค่ะ
เพื่อให้ธุรกิจมันเกิดมารับเสื้อผ้าแถวไหนไปขายหาดใหญ่
ค่ะ แถวประตูน้ำแถวโบเบ้
โอเคแถวประตูน้ำทำอยู่นานไหมครับ
ทำอยู่นานมากเหมือนกันค่ะ
หลายปีไหม
หลายปี
ได้กำไรดีไหม
สมัยนั้นคุณดอนเหมือน เหมือนสวรรค์เมตตามากกว่าสุว่านะคะ
อ่า อ่า
คือเงินนี่นับกันไม่หวั่นไม่ไหวเลย
โอเคเงินดี
ค่ะ
มาแล้วมาทำอะไรต่อ
ก็ทีนี้อพอ พอเปิดร้านพอทีนี้พอได้กำ ตอนนี้เริ่มชีวิตเริ่มดีขึ้น
อ่าเริ่มรวยเลยขึ้นว่างั้นเถอะ
สุ อ่ะเริ่มมีตังค์ขึ้นสุก็เริ่มซื้อซื้อที่ตรงไหนเขาขายที่สุจะซื้อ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 ไว้หมดเลย
อ่า อ่าซื้อไว้
ซื้อซื้อที่เปล่าซื้อที่ดินเปล่า
ในหาดใหญ่นี่นะ
ในหาดใหญ่
มันก็ไม่ใช่ราคาถูกนะ
คือก็พอสมควรแต่ก็ซื้อโดยที่ว่าไม่ได้กังวลเออมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อซื้อซื้อ
อ่า ครับ
ทีนี้พอคิดพอมาคิดว่าเออนะเราซื้อแล้วต่อไปอนาคตเสื้อผ้าสักวันหนึ่งวันนี้มันรุ่งสักวันหนึ่งมันต้องเราแก่ไปเราก็ทำไม่ไหว
อ่า อ่า โอเคไม่ทำแล้วทำยังไงต่อ
อ่าและทีนี้ไม่ใช่ไม่ทำแต่คิดว่าสักวันหนึ่งแต่เราต้องมีอะไรที่รองรับเรา
อ่า
นี่คือแนวคิดว่าเราต้องมีอะไรที่รองรับเราต่อ
ครับ ครับ
ก็เลยเริ่มสร้างสร้างห้องแถว
อ่าอ๋อสร้างห้องแถวให้คนเช่า
สร้างห้องแถวให้คนเช่า
ครับ
ก็ ก็
เยอะไหม
ก็ตอน ตอนตอนนั้นสร้างได้ประมาณเก้าห้องก่อน
อ่า
เก้าห้องก็ให้คนเช่าก็มีพอมีรายได้
ตอนนี้มีกี่ห้อง
ตอนนี้มีสิบสี่ห้องเป็นเป็นตึกแถว
สิบสี่ห้อง ตึกแถวนะ
ค่ะ
ก็เห็นว่าเปิดร้านคลังยีนร้านรองเท้าอะไรต่างๆยังไงครับ เนื่องจากว่าเวลาเรามันไล่มาทุกขณะเลย
อ๋อค่ะคือตอนที่ว่าสู่เปิดเสื้อผ้าเองสู่ก็ทำแบรนด์เองเป็นเป็นชื่อ
อ่า เป็นแบรนด์เองเจ้าของสินค้าเองชื่อแบรนด์อะไรครับ
ค่ะ อ่า คลังยีนตอนนั้น
อ๋อคลังยีน
ค่ะ
คลังยีนมีสินค้าอะไรบ้างครับ
มีเสื้อผ้ากระเป๋าตั้งแต่หัวจรดเท้าว่างั้นเถอะคือ
เอาละตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งยุคนั้น
ค่ะ
ได้ข่าวว่าออกเบนซ์ป้ายแดง คันเบอร์เริ่มเลย
<laughs>
นะ ก็จริงๆมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าก็นักธุรกิจเขาก็สามารถสร้างทรัพย์แบบนี้ได้ก็ถือโอเค
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
แต่ว่า ก่อนจะซื้อเบนซ์คนนี้คันนี้ก็มีปัญหาอยู่ด้วยนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะค่ะคุณดอนมันอย่างนี้ก่อนที่ว่าจะมาสร้างตึกแถวอีกทีนะคะ
ฮะ ก็ อ่า
ก่อนที่จะสร้างตึกแถวมันอีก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 จุดหนึ่ง
อ่า ครับเนื่องจากเวลาเราจะหมดแล้ว
ค่ะโอเค
นะครับมีอีก สองสาม นาที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสร้างตึกไม่เสร็จ
อ่ะ
อยากจะรู้ว่า อ่า มา มาสร้างปลายตะวันรีสอร์ท
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าธุรกิจหลายอย่างเหลือเกิน แล้วจู่ๆมาสร้างปลายตะวันรีสอร์ท
ค่ะ
เล่าเรื่องตะวันรีสอร์ทนิดหนึ่ง ปลายตะวันรีสอร์ทนิดหนึ่ง
หมายถึงที่จะสร้างใช่ไหมคะ
ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ย ที่ให้คนเช่าอยู่ตอนนี้ รีสอร์ทอ่ะ เป็นโรงแรมใช่ไหม
เป็นโรงแรมค่ะ
อ่า สร้างมานานหรือยัง
ประมาณแปดปีแปดแปดถึงเก้าปี
แปดปีไปได้ดีไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังโอเคอยู่อะค่ะ
ยังโอเคนะ
ค่ะ
ทีนี้ผลกระทบเนื่องจากเวลาเรามีอยู่สองนาทีแล้ว
ค่ะ
นะครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นตั้งแต่โควิดมาอะไรมาเนี่ย
ค่ะ
มีผลกระทบไหมครับ
ผลกระทบไหมก็มีบ้างค่ะแต่แต่ของสุเนี่ย
อ่า
ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าที่เท่าไหร่
ไม่เยอะเท่าไหร่ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งธุรกิจยังพอไปได้
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ที่หาดใหญ่ ถ้าพูดถึงตั้งแต่โควิดมาในตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เอาละเราพออยู่ได้
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าเห็นใจ รู้สึกเกิดความรู้สึกอะไรยังไงที่มีผลกระทบหรือว่าตลาดมันเงียบเหงาหรือเกินหรือหาดใหญ่ยังคึกคักเหมือนเดิมยังไงบ้างครับ
ถ้าเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนตอนนี้คือใช้คำว่าชัตดาวน์ได้เลย
ชัตดาวน์เนี่ยมันหน้าจอมันดับไปเลยนะ
ดับจริงๆค่ะ
เหรอครับ
ค่ะดับจริงๆ
อ่ะแล้วอยากจะให้กำลังใจชวนคนมาเที่ยวหาดใหญ่แล้วมาอุดหนุนมาช่วยรื้อฟื้นให้หาดใหญ่อยู่ได้ยังไงบ้างอ่ะอยากบอกกับท่านผู้ชมบอกเลยครับ
เอ่อ ยังไงก็อย่าลืมหาดใหญ่แล้วกัน เพราะว่าถูกเองก็ ถามว่าตอนนี้ ที่หาดใหญ่คือสมัยก่อนมันจะมีสินค้าอะไรมากมายคือที่หาดใหญ่มันต้องอาศัยชาวต่างชาตินะคะคุณดอน
อ๋อต่างชาติคนคนไทยด้วยกันเนี่ยก็ไม่เที่ยว
ใช่ถ้าว่าคุณดอน เขาไม่ไม่เที่ยวแล้วค่ะเขาจะไปเที่ยวต่างต่างจังหวัดกันหมดเลย
อ๋อ
แต่ว่าถ้ายังไงนะคะ ถ้าผู้ชมเข้ามาก็อย่าลืมไปตะวันรีสอร์ทแล้วกันค่ะ
<laughs> เอา คือเราเป็นคนหาดใหญ่
<laughs> ค่ะ
ในขณะที่หาดใหญ่กำลังเงียบ
ค่ะ
รอชาวต่างชาติมันเข้าไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยกันไปเที่ยวหาดใหญ่
กัน ค่ะ
ไปเที่ยวหาดใหญ่แล้วจะเจออะไรบ้างล่ะครับ
เอ่อถ้ามาเที่ยวหาดใหญ่ตอนนี้นะ ที่ที่พอจะเที่ยวได้นะ ก็มันบริเวณใกล้เคียงอะค่ะ ที่หาดใหญ่ตอนนี้คือถามว่าสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็ปิด
อ่า
มันไม่มีอะไรที่จะไปเที่ยวหมดแล้ว
อ่า ครับ ก็แสดงว่า ทุกคนก็รอโชคชะตาฟ้าลิขิต
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ชีวิตมาถึงเวลานี้เนี่ยมีขึ้นมีลง
ลงค่ะ
นะครับ มีทุกข์มีสุข
ค่ะ
เจอสัจธรรมอะไรครับ
อืม คิดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
เราต้องอยู่กับมันให้ได้
อ่า
สู่ได้สัจธรรมมาหนึ่งข้อว่า
อ่า
วัฏฏะสงสาร
อ่า
เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป
อืม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
แค่นั้น ไปค่ะ
ชีวิตก็ได้มีโอกาสทำกุศลด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
มีลูกชายหนึ่งคนอยู่นะว่าเป็นตำรวจ
ค่ะ
ใช่ไหมครับลูกชายเป็นตำรวจชื่ออะไรนะครับ
ค่ะ ศิลภพ
ศิลภพนามสกุล
ชุนศิลป์ค่ะ
จุนศิลป์ศิลภพจุนศิลป์
ค่ะ ศิลป์ค่ะ
มีลูกชายคนเดียว
มีมีลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวหนึ่งคน
อ่าและลูกสาวเนี่ยบอกชื่อเขาเดี๋ยวเขาจะน้อยใจ
อ๋อ อ๋อ ลูกสาวเด็กหญิงชัญญานุชจันทวงศ์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
สรุปก็คือชีวิตเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแต่ละคนเนี่ย ต่างจังหวัดอาจจะไม่คึกคักคือฮาเหมือนกับไฮโซหรือว่าซุปเปอร์โซ แต่ว่าตอนนี้ลำบากกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ค่ะ
ก็เลยเห็นตัวอย่างของนักธุรกิจภูธร ในเมืองหาดใหญ่
ค่ะ
ใหญ่ที่หาดใหญ่อาจจะเล็กในทั้งประเทศก็ได้แต่ไม่เป็นไรคนไทยก็คือคนไทยเป็นกำลังใจกัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายอยากขอบคุณอะไรใครบ้างเชิญเลยครับ
ค่ะ เอ่อ อยากขอบคุณอันดับแรกนะคะ สุอยากขอบคุณจักรวาล ที่ให้สุได้อยู่มาบนโลกใบนี้ ขอบคุณคุณแม่เชี่ยงหนูสวัสดิ์และพี่ๆที่เลี้ยงสุมา ขอบคุณอาจารย์เสถียร อาจารย์ อุบล แก้วหวังสกุล ขอบคุณพันเอกสวัยไก่นุกูล ขอบคุณ อาจารย์สุนทรสุขเล็ก และก็ขอบคุณ คุณวรวุฒิตันวิสุทธิ์ ขอบคุณเพื่อนๆ คุณจุ้ย คุณแหม่ม คุณเหน่ง คุณเจี๊ยบ และคุณลิลลี่ ที่ให้กำลังใจสุเสมอมา สุดท้าย เอ่อ ที่อยากขอบคุณมาก ก็ขอบคุณรายการนัดพบคนดี ที่ให้สุได้มาอยู่ตรงนี้ และก็สร้างเวทีแห่งนี้ให้กับสังคมดีๆ ได้ได้ให้ทุกคนได้
อืม
ได้เรียนรู้ ได้ ได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ
อืม
และสุดท้ายสุขอขอบคุณความจน
อืม
ที่ให้สุได้มีวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับผม นั่งฟัง แล้วก็ด้วยหัวใจของคนต่างจังหวัดคนบ้านนอก แล้วก็ได้รู้สภาพวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดคนเมืองหลวง นะครับ แล้วก็ได้มองเห็นได้เข้าใจ มีสุภาพสตรีจำนวนมากมายที่ต้องต่อสู้แต่เพียงเพียงลำพังแล้วก็ไม่มีโอกาส และดูเหมือนกับว่าชีวิตนั้นเหงาเหลือเกิน นะครับแต่ว่าขอให้สู้นะครับเหมือนกับที่คุณสุคนธนาถได้พูดให้ฟัง รับรองเลยว่าจะต้องมีวันของเรา นะครับใครจะไปคิดว่าจากเด็กเล็กๆนะครับที่อนาคตไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเจอปัญหามาหลายอย่าง แต่ก็กลายเป็นคุณสุผู้มั่งคั่งคนหนึ่งซึ่งเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่หาดใหญ่ ถึงแม้จะไม่ใหญ่โตอลังการระดับพันล้านหมื่นล้าน แต่ก็แน่นอนที่สุดว่าถ้าเรื่องราวของคุณสุ ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงวิกฤตชีวิตของใครบางคน แล้วให้สู้ชีวิตต่อก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างมากมายนะครับรายการนัดพบคนดีขอขอบคุณคุณสุที่เสียสละเวลามานะครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอย พบชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอย มีคนเป็นร้อย แต่เราก็ยังพบกัน